สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ ช่วงนี้ยุคโควิด มาดูบรรยากาศครับ จากช่องพงศ์พัฒน์ มุลสุรินทร์ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องยูทูบ ปายพงษ์พัฒน์ครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับพี่ไอ้สีคนเดิม ลุงเทียมครับ แล้วก็พี่มาหาบรรยากาศครับ เราจะมาจัดการกัน ใส่แมสทุกคนนะฮะ
มีแต่เห็นน้ำต้อง
โอ้ย ที่แถวนี้บ่ต้องห่วงหรอก
น้ำหลาย
ปลาเยอะ
เซียนคิงคองครับ มาเล่นสะพานกันนะฮะ
โอ้ มันคือหวนเขาอะ
ตัดไม้บ่ ที่เป็น
เอานะ อันนั้นคือบ่มาหมดนะ
ครับ ก็ร้อยสิกลางด่างครับ บรรยากาศ มาเล่นน้ำบังครับ น้ำบัง โอ้โหครับ <laughs> วันนี้มีหลายเซียนครับ โอ้ มืออยากสั่นครับพี่น้อง
แต่กล้องไม่ได้ถอนครับ เขาปล่อยปลาได้ห้วยนะ
<laughs> นะครับ ไม่เปิดหน้าเปิดตานะครับ FC ครับ จากบริษัทท็อปไลน์มิวสิก ไอ้สีคนเดิม ไปใส่แล้วไอ้สีคนเดิม เข้าห้องน้ำ นี่ครับ วิธีการนักล่า นี่คือห่วงยางนะครับ จากรถ 10 ล้อครับ เก่าแล้วก็ขอซื้อมานะครับ ก็ในราคามือสองก็ไม่แพงนะครับ แหก็ผืนละ 1,000 กว่าบาทครับ ยางก็เส้นละ 2,000 กว่าครับ ไม่ธรรมดานะครับ เล่นแหนะฮะ การตึกปลาไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง
ไม่ธรรมดา
นี่ครับ
เออ บ่ธรรมดาละ
10 ผืนก็ลงทุนไปเกือบ 20,000 ฮะ ทั้งค่าน้ำมัน ค่าน้ำ <laughs> น้ำคน
ต้มอีกเลย บ่ได้ว่าต้มแต่คนน้ำไก่นี่เด้ แต่ว่าตัวอยู่ไกลๆ มันก็ต้มได้
ไอ้สีไม่หลาบไม่จำครับ ไอ้สีวันนี้ได้ปลาสูตรตัวเดียวครับ โล่งหูโล่งตาครับ อากาศเช้าๆ แดดร้อนๆ ครับ ดูไว้ครับวิธีการเล่นสัตว์ใหญ่ครับ นี่ครับ อากาศดีครับ ใต้สะพาน แต่ไม่บอกตำแหน่งนะครับ โอ้ เซียนทางนู้นก็อยู่ทางนู้นนะครับ นี่ครับ แล้วค่อยมาดูผลงานกันก็แล้วกันนะครับ บรรยากาศดีครับ ถ่ายดูบรรยากาศครับ พบกันใหม่นะครับ